จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> ป๊าด เท่าไหร่นี่ เจ้าบ้านเนี่ยคุกไก่ ป๊าดเลิศได้หนียังดีเลยได้หนีสีดำบอตัวดำหรือตัวขาว
สีใดมันไม่เขียนมาติดอยู่
สีดำบอแบกดำสีดำแล้วมันเลิศ แม่เราซื้อไผ่ของคู่ไก่บอ
แม่เราสิซื้อให้แต่เปิดวงกุหลาบ
ซื้อคู่ไก่บอ
ไม่เขาฤดูกาลหนาวแล้วก็เลยซื้อพัดลมมาให้
มันสีห่อนเลยโอ้มันสีหนาว หนาวไปเลยก็ห่อนได้อจ้า หวัดดีแม่ดาค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่จ้า เป็นจังได
เขาหลายอยู่ตัว
เป็นจังไดลูก พี่น้องไข่คักจี
ว่าสิพาไปหาหมอ
เป็นจังได
บัตรประชาชนก็บ่พากันมีครูไก่ว่าบัตรไม่มี
เสียเยอะไหม
ก็ไม่
มัน ไม่ได้เอามาหรอ
ไม่ได้เอามา
เสียแพงไหมแม่ถ้าไม่มีบัตรมันจะเสียมันจ่ายแพงไหม
ไปหาหมอเขาไม่รับเลยนะ
อ๋อ
แบบคล้ายต้องยื่นบัตรประชาชนนั้นในคลินิกนะ
ใช่ เขาจะเรียกว่าเราต่างด้าวเนาะมาแม่
เดี๋ยวออกไปหาซื้อยา
นอนน้ำกันบ่ล่ะได้นอนน้ำกันบ่มานะกับลำดวน
กันเหมือนล่ะต้อง
สิบ่ตีดบ่
ต้องกันไว้นะแม่
กินยาพาราไว้ในเด้อ
นอนในการผ่า
ประวันบ่เห็นแม่ดาแม่ดามาบ่วัน <laughs> มาแต่แม่บ่คะ
ไปแต่แม่
หนูก็ไอดิตะวันบ่ไข่มิตะไอ
ยา
ไม่ใช่จิบยาตลอดแม่หนูจะจิบยาตลอดมันจะมีอาการคอแห้งน่าจะเป็นที่สมูก
ไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อด้วย
กินค่ะซื้อยาฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อละลายเสมหะแล้วก็กินยาแก้ไอโดยตรงแบบชนิดเรื้อรังเลย ก็ไม่หาย
ใครเบะปาก ใครเบะปากใคร
น่าจะเจอแอร์เจอสโมกเจอฝุ่นทุกวันอย่างเงี้ยมันเลยประมาณเนี้ยแต่คนไอเยอะมากเลยติดกัน
ไปซื้อยาด้วยซื้อครีม
แม่นมใส่เสื้อก่อนมานี่
มาเสียบอันนี้ให้เขาก่อนนี่
ใส่เสื้อมานี่ก่อน
ถ่ายคลิปอีกเหรอ
ไม่ถ่ายคลิป
แล้วดาจะไปให้พวกแม่เขาดูได้ยังไงเอ๊ะ
สวัสดีครับถึงงานแล้วนะคะแม่แม่ เสียบ ยูทูบเบอร์ ตอนนี้แม่แม่เอื้อนที่ว่ามาเรื่องหยังกัน ว่าเราเห็นหยังผิดไป แม่แม่มีเรื่องที่อยากคุยนำอะไรกันแม่แม่และหลาน
คอยจะมาก็ไม่รู้ไอ
แม่มีอะไรจะ เราน้ำตัวว่า ว้า
ป๊าด
ว
เซอร์ไพรส์วันเกิดนะลูกนะ ย้อนหลัง
แต่พี่ไม่มีเค้กให้นะลูก
ไม่มีมาหาไม่ได้ลูกขอบคุณครับ
<laughs>
แกะเลยสิ
มีอะไร
แม่ ที่ไปหาอยู่หมอชิดวันนั้นเขาฝากมาให้หนูวันเกิด
ครับขอบคุณครับ
เขาไม่มีอะไรให้ แล้วก็แกะดูด้วยว่าเขามีอะไรให้แม่ก็ไม่รู้ น้ำหอม
สุขสันต์วันเกิดวาวา แม่จงแม่ตีแม่ดาแม่อ้อมแม่ปิ่นนะครับแม่แขกแม่น้อยแม่ตูบแม่ต้อยนะครับแม่ชมพู่
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลัง
แม่รัก แม่ นิสานะครับขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
แกะเลยค่ะ
ชอบไหมจะชอบไหม
ไหนดูซิมีอะไร
ตื่นเต้นนำเลยเนาะ กะสิสอบอยู่ดอกแม่
เว้ยตื่นเต้นนะ
ทองรักมาแล้วทองรัก
สอบอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะอยู่ต้องสู่ช่องซุปลงทุนเอาไปแชร์หนึ่งรอบหนึ่งรอบนะคะมาแล้
ตกใจเบิด
วสวัสดีค่ะ รับมาด้วยนะคะคิดสิ่งใดบางสิ่งใดค่ะเงินซื้อเองนะจ้า
ตกใจเบิด <laughs> ไม่อย่างน้อนี่
จ้ารุ่น
รองเท้าบอ
หาขีดเลยลูกขีดเอา
อาจจะมูลค่าบ่เยอะดอกแม่แม่ว่า
แม่ให้ด้วยใจลูกแม่ให้ด้วยใจน
ก็ ให้ด้วยใจ
อันใดก็ดีเบิดเนาะแม่ไม่ต้องให้แม่แล้วให้แล้วก็ดีเบิดนั่นล่ะ
ะ
กล่องใหญ่ไปแต่ มีขนมมาม่ามาอย่างนี้
น่าจะเป็นมาม่าข้างในนะ
เนาะ มาม่าแม่ไม่เอานะแม่ก็กิน
ขนมเหรอลองน่าจะเป็นรองเท้าไหม
เนาะไม่รู้เป็น
ของรองเท้าเลยเนาะ
ใช่เป็นกล่องรองเท้า30แผ่นนี่ก็30แผ่น
รองเท้าเปล่า
ได้ยังจะดีเว้ย
กระดาษเส้นหนาตี
ได้ยังจะดีเบอร์แล้วแม่เนาะ
แม่ลูก
ป้าคือเสื้อผ้าเมนูมาว่าแท้เป็นอย่างไรเสื้อผ้าแน่ๆเลย เสื้อบอ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ของชอบไหมลูก
อุ้ย
โอ้โทรศัพท์ว้าวพี่น้อง
เอา เดี๋
โทรศัพท์พี่น้อง
ยว
แกะเบิ่งแน่
เออว่าได้โทรศัพท์
รุ่นเดียวกับของเราเลย A17K
มันอาจจะมูลค่าไม่มีหรอกแต่ว่ามันก็พอซอยได้อยู่
ซอยได้อยู่
เอาไว้ถ่ายคลิปนะคะ
ตั้งกล่องก่อนพี่น้อง
ได้อยู่แปลว่า
กล่องงามอยู่เลยแหละอันนี้นะ
ของงามอันนี้ละไทยลูกงามลูก
เนี่ย
เห็นโทรศัพท์เพิ่นพังเพิ่นจมว่าสั่นถ่ายคลิปกับบ่ได้อิหยังกับบ่ได้
ถ้าสิมีบุญคือเขาอยู่บ่เนาะ
แม่ค่ะมัน
โทรศัพท์รุ่นไหนเนี่ยดู
เต็ม
A อะไร A17 Oppo A17 ป้าพี่น้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ๆนะครับ
ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะขอบคุณ
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะผ่านไปหลายมื้อแล้วแม่ๆแล้วก็ยังคิดพอ
ถึงมันจะไม่ราคาไม่แพงแต่พวกแม่ๆก็ให้ด้วย
ครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณ
ใส่
เขาสิเกิดปีใดเนาะบัดนี้
อันสิไร
โอ้ยคอยจะเกิดเมื่อใดเนาะ
ปีหน้าพุ่นตัวนี่
เอาอันของผมเหรอ
อ้าวมีของมานาด้วย
โอ้ยมีคนเซอร์ไพรส์กลับนะเนี่ย
พี่น้อง
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
อันนี้ของแม่ดา
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
ให้ใครให้ผมอีกเหรอ
ข้าวพูด
อันนี้
อันนี้ให้หนู
อันนี้แม่รักให้
แม่รัก
โอ้ขอบคุณนะ
ซื้อไผ่สอนซื้อไผ่พี่น้อง
แม่มาถ่ายรูป
เซอร์ไพรส์ซ้อน
ซื้อไผ่
ก่อน
สุดเซอร์ค่ะสุดเซอร์
ทำไมไม่เห็นแม่
อันหนาวคือดำแท้เนี่ยไปแล้ว
เอากระขาวอยู่เนาะ
ไม่ได้เอิ้นตำรวจ
แกะเลยบ่แม่
แกแล้วลูก
เอาก็แกะสิลูกไม่แกะแม่จะรู้ได้ไงว่าซื้ออะไรมาล่ะคะ
อันนี้คือ
สอบกลุ่มเนี่ยสอบกลุ่มเพราะ
ใกล้หน้าหนาวแล้ว
ใช่ใช่
ว่าได้ยินแต่เสียง
อย่างนี้แต่เสียงขอบคุณค่ะ
ให้ลูกเอาไว้
อะไรครับเนี่ย
มื้อนี้ว่าได้ว่างดอกแต่ว่ากะว่าง
เป็นสิ่งของที่ใช้
เพิ่งจะแล้วงาน
ทุกวันอะลูก
มันที่มันจะได้ใช้ทุกวันเนาะแม่
ใจลูก
ที่เวลาหนู
ของแม่ดาเหรอคะอันนี้โอ้
แม่ดานะคะ
เก็บไว้ลูกเก็บการ์ดไว้เก็บการ์ดไว้ เก็บการ์ดใส่กระเป๋าไว้
มีเงินพอ
เอ้ยดีเด้ เอ้า
ขอบคุณครับ
ซื้อไผ่สดซื้อไผ่อีกแล้วเอาก็ดูดีเด้
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
น้ำหอม
มาดามฟินบ่นะ
แมน
ใช่
มาดามฟิน
อุ้ยนี่แหละที่ผมอยากได้นะนะ
พอได้ซื้อน้ำซื้อหยัง
ไม่ได้มาดามฟิน
เอาไปแม่เอฟก่อน
ไม่แม่เก๋ตอนแรกเขาจะให้
เอาไปให้แม่เก๋
เออเดี๋ยวแม่เก๋เอฟก่อน
เอฟใหม่ก่อน
นั่นแหละเขาบอก
เอฟมาดามฟินมาอีกแล้วนะฮะ
เดี๋ยววันเกิดหนูเดี๋ยวแม่เก๋ให้ อันนี้ให้พี่ก่อน
ขอบคุณครับ
12 สิงหานะครับวันเกิดหนู
ค่ะเดี๋ยวจะจบบันทึกไว้ก่อน ร้านขาย
เกิดคือหมูคือพวกพี่น้องเอ้ย
ลูกชายแม่หมดยังเขาบอก
เอ้า
สวัสดีค่ะ
ไปรูปแน่
ต้องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบกันนะคะ
นี่พี่น้องเออคุณหมานเด้
เรามา
ใจหน้าแบบจะได้
ไหนดูซิมีอะไรของมานะน่ะ นี่แม่
ขึ้นบัน
ผ้าห่มมันจะเข้าหนาหนาวแล้ว มันจะเข้าหนาหนาวแล้วพี่น้องได้ผ้าห่ม
นี่แหละก็ตัวนั้นจะได้เอาไว้ปูอันนี้จะได้มุม
สวย
มันอุ่นนะเนี่ยผ้าแบบนี้มันดีเลยนะ
อันนี้มันนิ่มมาลูก
ใช่แม่
จะไม่มีผมติด
ใช่ค่ะ
อ่ะเปิด
จังน้อยกันหนาว
กล้องนะเอาไว้เด้อลูกเด้อ
ของแม่
กล้องนะล่างนะเอาไว้เด้อเพราะว่า เอาไว้เหยียบมันเปื้อนนั่นเอาการ์ดไปนะมาการ์ดเอาให้ลูกนะ
ไลฟ์สดได้หรือยังมานะ
ไม่ได้เขียนอะไรหรอกแม่
ยังไม่ขึ้นให้ไลฟ์หรอ
อะไรเนี่ย
ขึ้นไปบ่ได้
บอก
1,000 ชั่วโมงก็ได้
เพิ่งมันเพิ่งมันไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ พวกหนูทำแล้วไม่ได้เลยใช่
อันนี้เป็นผ้าไหมน้อยนะคะ ตัดให้ลูกชาย
เมื่อวานนี่ก็ซื้ออันนั้น มื่อนี้ก็มาซื้ออันนี้
ใช่ไหมน้อยนะคะ
ไฟจะใส่อันฉากเนาะ
ใช่
ไว้ขึ้นฉากกุมารน่ะ
พับอย่างนี้ก็ได้นะลูกผ้าพับแบบแม่อันนี้แล้วก็พัน หนูจะเอาแบบนี้ก็ได้ พับสามก็ได้แล้วแต่หนูแบบ
รับสามจะสวย
เงามากเลย
ใส่กระผาสีใส่กระเสือสีขาว
แมน
ใส่กระสุนสีทอง
<laughs>
มัดกับชุดสีทองจะเด่นมาก
สีชุดเพิ่นสวยเด้มันเหลี่ยม
ทองแขนยาว มัดแทนเข็มขัดนะ มัด แต่สุดสีทองอะมัดแทนเข็มขัด
ใช่เข็มขัด
ใช่แล้วแทนเข็มขัด เป็นชุดสีทองอย่างเดียวนะถึงจะ ชมพูนี่คืนเลย แต่ว่าทองเนี่ยยังไงก็เด่น เอาอะไรลูกใส่ก็ดีแล้ว
สวยไหมลูกหนูว่าหนูชอบ
สวยชอบครับชอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แอะแอะ
เข้ามาเลยค่ะ
ไม่ยังไม่ก่อนกินเนี่ย
โอ้ยมาตะเวนมาสิแก
มาแต่เว้น
มาแล้ววันนี้ก็
อันนี้ไลฟ์ YouTube หรือว่าอะไร
แม่ซื้อของมาฝาก
ฮะ เจ้าคือบ่อตั้งแน่นอน
ขอบคุณครับ
ผมตั้งอยู่ผมเปล่า ฮะ ผมเปล่า อ๋อ รู้วิธีตั้งแล้วใช่ไหมโอเค ขอบคุณสำหรับตะวันนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งขอบคุณค่ะอ๋อเหรอ
เพิ่นว่าแถมที่ละจ้ะ
พี่ต้องรอช่วงโปรโมชั่นนะคะตอนนั้นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคา20 บาทนะ
มาแล้วเจอแล้ว
มาเลยเป็นลัง
วันนี้เจอพี่แม็กซ์ด้วยครับผมนี่ กลุ่มพลังมด
บาสเมย์ หันกล่องไปทางบันได โอ้ยเพื่อนหนึ่งทายก่อน ก็เป็นน้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ